สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้พบกันกับแนวทางหวยลาวสตาร์และก็ลาวสตาร์ VIP นะครับวันที่ 28 นะครับตุลาคม 2568 นะครับ แนวทางของเรานะครับเมื่อวานลาวสตาร์หลุดนะครับพี่ๆขออภัยด้วยนะครับ ให้ 0 กับ4เนาะผลที่ออก 33899 นะครับผมเนาะก็รอบนี้หลุดไป ลาวสตาร์ VIP นะครับให้ 8 กับ 4 ผลที่ออก 295 กับ 84 เนาะก็ เด่นมาคู่กันเลยนะครับเนาะเต็มๆนะครับ 84 ส่วน อีกแนวทางที่ผมแนะนำนะครับพี่ๆมาอีกแล้วเนาะเนี่ยมาอีกแล้ว ท่านใดที่ชื่นชอบสายวิ่งสายรูดในรอบลาวสตาร์ VIP ให้สังเกตดูผลลาวสตาร์2ตัวบนล่างนะครับ เนาะเนี่ยอย่างวันนี้ตัวเลือกมีแค่3ตัวนะครับมี3มี8มี9นะครับท่านใดเลือก8ไปวิ่งไปรูดนะครับมาท่านใดเลือก9มาวิ่งรูดมานะครับ เนี่ยก็ลองสังเกตดูพี่ๆมาทุกวันนะครับสายวิ่งสายรูดเนาะแต่สายเจาะนี่อาจจะยากนิดหนึ่งนะครับเนาะ แต่ว่าท่านใดเลือก เอาตัวเลขไปวิ่งรูดในรอบ VIP เนี่ย มาเกือบทุกวันนะครับพี่ๆ ส่วนแนวทางในวัน ที่ 28 นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับชื่นชอบแล้วค่อยติดตามนะครับพี่ๆ ผมให้ไปที่เลข 3 กับเลข 7 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 3 นะครับ ให้ 3 กับ 7 เนาะรูด 3 นะครับ ตัวเจาะนะครับพี่ๆ ตัวเจาะ วันนี้ผมให้ไปที่ 32 34 39 72 78 79 นะครับ3ตัว 7 3 2ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับ ให้ไปที่เลข 4 กับเลข 0 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 0 05 08 09 40 45 49 3ตัวนะครับ409นะครับ09 08 แล้วก็49นะครับผมแนวทางเนาะหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับก็จะประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบแล้วค่อยติดตามนะครับวันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ